สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง KhunAoeyAllAround นะคะ วันนี้มีเหตุการณ์น่าตื่นเต้นมากเลยนะคะ
ตื่นเต้นตรงไหน ตื่นเต้นมาก
หมูบินที่ป๊าป๊าเลี้ยงไว้มาเกือบ 20 ปีนะคะ ดูรู้สึกว่าเหมือนจะมีไส้เลื่อนออกมา
โอ้ยมีเลือดด้วยอ่ะ
เฮ้ย
โอ้เขามีเลือดของด้วยอ่ะ
ผิดปกติแล้ว
ได้สอบถามอาจารย์นะ โหมีเลือดออกมาเด็
มีเลือดออกมาผิดปกติแล้ว
เดี๋ยว คว่ำนานไม่ได้เพราะตัวนี้ปอดไม่ดี
ครับครับ
อ่ะ โอ้ยโหเลือดเต็มเลยอ่ะ
เดี๋ยว ป๊าป๊าจะเริ่มทำการยัดไส้เข้าไปนะคะ
พี่
โอ้ยมันดูหน้ามันเด็ขอโทษทีนะ
ทรมานนะพี่
หนูไม่อยู่แล้ว
ขอโทษนะ
ฝืนไหมพี่มันฝืนไหมมันดันไหมไม่ดันนะ
มันฝืนไหมเฮีย
ดูหน้ามัน
มันดันไหมไม่
นี่นิดหน่อยนิดหน่อย
ต้องเจ็บบ้างแหละ
เจ็บอยู่แล้วล่ะ
ทนหน่อยนะลูกนะ เดี๋ยววันนี้วันพรุ่งนี้จะพาไปหาหมอนะลูก สุดหรือเปล่าเฮีย
สุดโอ้
โอ้ยเลือดเต็มเลย
อืมมีเลือดถ้ามีเลือด
ป๊าป๊าก็เพิ่งเคยผ่าตัดสัตว์ครั้งแรกเลย
พอแล้วเพราะว่า
พอแล้วนะลูกนะหายแล้วหายแล้ว หายแล้ว
เมื่อกี้ทำหน้าเหมือนปวดเลยนะ
เนี่ยพอผมดันเข้าไป
เออเหมือนโคกแบบนั้นเลยอ่ะพี่
ได้แล้ว
เดี๋ยวต้องรอยืนดูอาการสักพักหนึ่งว่าไส้มันจะเลื่อนออกมาหรือเปล่า เลือดเต็มเลยนะคะเนี่ย เดี๋ยวเราต้องดูมันว่าสักพักก่อนว่าไส้มันจะเลื่อนออกมาอีกไหมนะ ยังไงก็ขอให้อยู่ถึงคืนนี้นะคะพรุ่งนี้เช้าจะได้พามันไปหาหมอนะ ตอนนี้นะคะเรามาถึงแล้วนะคะที่โรงพยาบาลสัตว์นะคะ ที่ศาลายามหิดลนะคะ ก็เดี๋ยว 7 โมงนะคะก็จะเปิดรับคิวนะคะ ก็ภาวนาอยากให้มันเป็นอะไรมากเลยนะคะ อยู่กับพวกเราก่อนนะ
แล้วมาทำไมมันนิ่งไปอ่ะ
ไม่นิ่งหรอกลูก
ไม่ถ้าเกิดมันตายแล้วธรรมชาติมันจะลอย แล้วทำไมมันยกแขนขึ้นอย่างนั้น แล้ว
สีดำแล้วกันสีดำ20 ปีครับ20 ปีแล้วกันครับ
ตอนนี้นะคะก็ได้คิวแล้วนะคะ ก็จะเป็นคิวที่4นะคะ คนส่วนใหญ่ก็จะพา หมาพาแมวมารักษานะคะ แต่ของเราเคสพิเศษ เต่าหมูบินนะคะ รอหน่อยนะลูกนะ เดี๋ยวหมอเข้าแล้วนะ ประมาณ8 โมงนะลูกนะ ต้องหายนะ อยู่กับพวกเราไปนานๆก่อน
มันว่ายน้ำมันก็จะแบบ
ตอนนี้นะคะสรุปแล้วก็คือว่า เป็นไส้เลื่อนจริงนะคะ คุณหมอได้ทำการเย็บ แล้วเราเพิ่งรู้ว่าตัวนี้เป็นตัวผู้ด้วยนะคะ เดี๋ยวต้องเข้าไปเอ็กซเรย์ต่อนะ
เจ็บเลยค่ะ
เจ็บนะลูกนะ เดี๋ยวคุณหมอเย็บเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวรอผลเอ็กซเรย์ ตอนนี้ เต่าหมูบินก็สามารถกลับบ้านได้แล้วนะคะ ก็คือคุณหมอเย็บ ตรงที่ว่าไส้เลื่อนออกมานะคะ คือไส้เลื่อนนี้กลายเป็นอวัยวะเพศของเขานะคะ เป็นเพศผู้นะคะ แล้วเดี๋ยวคุณหมอเย็บเรียบร้อยเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวก็ นัดกันอีกทีนึงว่ามาวันไหนนะคะ ก็จะมีฉีดยาชา ฉีดยาแก้ปวดให้เต่าหมูบินเรียบร้อยแล้ว เราตั้งชื่อให้เต่าหมูบินตัวนี้ว่าชื่อเฉาก๊วยนะคะ
เราก็ใช้กำลังเรา
เฉาก๊วยชากังลาวไม่ใช่ เฉาก๊วยอย่างเดียว
แต่ปกติเคยนะครับ
เฉาก๊วยสบายตัวแล้วนะลูกนะ หายแล้ว เดี๋ยวเราพาเฉาก๊วยกลับบ้านกันนะคะ เฉาก๊วย มาเลย มาเลย เฉาก๊วย ป๊าป๊าเอารถมารับแล้วนะ หายแล้วกลับบ้านแล้ว ขึ้นรถ ป๊าป๊าเหนื่อยหน่อยนัก หายแล้วเฉาก๊วยเราเฉาก๊วย
สวย
<laughs> ชื่อเฉาก๊วย
แต่ผู้ชายของเรา
เฉาก๊วยชากังลาว <laughs>